สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวนเคมีปี หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบจริงที่นักเรียนได้สอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และอย่าลืมครับฝากนักเรียนติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ Chem Care หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง โอเค สำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อสอบข้อที่ สามสิบสี่ นะครับ เกี่ยวข้องกับอะไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ สำหรับโจทย์ข้อที่ สามสิบสี่ นี้นะครับ เขาบอกว่าสารละลายเกลือซัลเฟตของโลหะ เอ เอส โอ สี่ สามจุดสองสอง กรัม ทำปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ครับ มวลสูตรเท่ากับ สองร้อยแปด ที่มากเกินพอ พบว่าเกิดตะกอนของแบเรียมซัลเฟต สี่จุดหกหก กรัม โลหะ A ควรเป็นธาตุใด อ่า ถ้าเขาถามว่าโลหะ A เนี่ยควรเป็นธาตุใดแล้วเขาให้ choice มาแบบนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ครับ เรามาไล่ดูทีละหัวข้อนะ เขาบอกว่านำสารละลายเกลือ อ่า เกลือซัลเฟตของโลหะตัวนี้นะครับ เอ เอส โอ สี่ นักเรียนครับ ครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนหลายๆคนนี้น่าจะพอรู้อยู่นะครับว่า อ่า เอส โอ สี่ หรือว่าซัลเฟตไอออนเนี่ยปกติมันจะมีประจุเป็น ลบสองถูกไหม พอมันมีประจุเป็นลบสอง แสดง แสดงว่า A ตัวเนี้ยมันจะต้องมีประจุเป็น บวกสองครับนักเรียน โอเคนะ อ่า ดังนั้น A เนี่ยอาจจะเป็นโลหะพวกหมู่สองก็ได้ หรือว่าเป็นโลหะตัวไหนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองก็ได้นะครับ แล้วเขาบอกมาทำปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ ดังนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับนักเรียน ก็คือเราต้องเขียนสมการเคมีที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อนนะครับ เขียนสมการเคมีที่เกิดขึ้นให้ได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ เขาบอกว่านำสารละลายเกลือซัลเฟตของโลหะก็คือ เอ เอส โอ สี่ ครับ นำ เอ เอส โอ สี่ นะ มาทำปฏิกิริยากับ แบเรียมคลอไรด์ครับ อ่า ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดเป็นตะกอนของ แบเรียมซัลเฟต แน่นอนครับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง ถ้าเราเอา เอ เอส โอ สี่ กับ บี เอ ซี แอล สอง มาทำปฏิกิริยากันนะครับ เกิดเป็นแบเรียมซัลเฟต ส่วนอีกตัวหนึ่งแน่นอนครับว่ามันจะต้องเป็นของ ของตัวไหนครับ เป็นของ A ซี แอล ห้อยสอง ถูกไหม เนื่องจาก A มันมีประจุเป็นสองบวก ซี แอล มีประจุเป็นลบเดียว มันก็เลยจับเป็น เอ ซี แอล ห้อยสอง นะครับ จากนั้นเราก็มาดูนะครับว่าโจทย์บอกอะไรมาให้อีก นี่ครับ เมื่อกี้เราพิจารณาข้อความถึงนี้แล้วใช่ไหม ต่อมาดูข้อความครับ เอ เอส โอ สี่ มันทำปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ครับ ที่มากเกินพอ โอเค เข้าใจคำว่าสารละลายที่มากเกินพอไหมครับ แบเรียมคลอไรด์ที่มากเกินพอหมายความว่ามันเป็นอะไรครับ แบเรียมคลอไรด์มันเป็น สารเหลือครับ ถ้าแบเรียมคลอไรด์เป็นสารเหลือ แสดงว่า เอ เอส โอ สี่ ตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นสารเหลือ อ่า เขียนไปนะครับว่ามันเป็นสารที่เหลือ แสดงว่า เอ เอส โอ สี่ นั้นต้องเป็นสาร กำหนดปริมาณครับ เป็นสารกำหนดปริมาณ นะ เป็นสารกำหนดปริมาณ อ่า พื้นที่เขียนไม่พอ เดี๋ยวขออนุญาตลบนิดนึง ตรงนี้เป็น บี เอ ซี แอล สอง เหมือนเดิม สารกำหนดปริมาณ ส่วน บี เอ ซี แอล สอง เป็นสารเหลือ ดูนะครับว่าเขาบอกอะไรมาบ้าง เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ย เอ เอส โอ สี่ สามจุดสองสอง กรัมนะครับ ทำปฏิกิริยากับ บี เอ ซี แอล ที่มากเกินพอเค็มเป็นสารเหลือนะ แล้วเกิดเป็นตะกอนของแบเรียมซัลเฟต ซึ่งมันหนักอยู่ สี่จุดหกหก กรัมครับ ส่วน เอ ซี แอล สอง นี่เขาไม่บอก นะครับ เขาไม่บอก สิ่งที่เขาต้องการถามก็คือโลหะ A ควรเป็นธาตุใด แน่นอนครับนักเรียน ถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เขาต้องการความสัมพันธ์ของ เอ เอส โอ สี่ กับ บี เอ เอส โอ สี่ ครับ เนื่องจากสาร เอ เอส โอ สี่ มันเป็นสารกำหนดปริมาณ ดังนั้นมันจะสามารถกำหนดได้ว่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่ได้บ้าง ดังนั้นเราจับความสัมพันธ์ของ เอ เอส โอ สี่ กับ บี เอ เอส โอ สี่ มาเท่ากันเลยครับ เราจะสามารถหา เอ เอส โอ สี่ ได้จาก บี เอ เอส โอ สี่ แน่นอนครับ สมการนี้ดุลแล้วนะ ถ้านักเรียนดูดีๆ สมการนี้ดุลแล้ว ดังนั้นจับมาเท่ากันเลยครับ เนื่องจาก เอ เอส โอ สี่ หนึ่ง โมลเนี่ย มันเท่ากับ บี เอ เอส โอ สี่ หนึ่ง โมล ดังนั้นเขียนเลยครับ ก็ A โมลของ เอ เอส โอ สี่ นะ โมลของ เอ เอส โอ สี่ เนี่ย ตอนเนี้ยมันเท่ากับ โมลของ โมลของอะไรครับ บี เอ เอส โอ สี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสูตรในการหาโมลเนี่ย สูตรในการหาโมลก็คือมวล มวลนะครับ หารด้วย มวลหารด้วยมวลโมเลกุลถูกไหม อ่า มวลหารด้วยมวลโมเลกุล อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ มวล หารด้วย มวลโมเลกุลเหมือนกัน อ่า โอเค ทีนี้เราก็มาแทนค่ากันเลย เราต้องการทราบค่า A ใช่ไหม เราต้องการทราบค่า A เราก็มาดูก่อนครับว่ามวลของฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ย เขาบอกว่ามวลเริ่มต้นมันเท่ากับ สามจุดสองสอง ถูกไหม สามจุดสองสอง กรัม ขณะเดียวกันมวลโมเลกุลของ เอ เอส โอ สี่ เนี่ย เราทราบไหม เราไม่ทราบนะครับ เราไม่ทราบ แสดงว่า มวลโมเลกุลของ A เราไม่ทราบถูกไหมมวลโมเลกุลของ เอ เอส โอ สี่ มันเกิดจากมวลโมเลกุลของ A บวกกับมวลโมเลกุลของ เอส โอ สี่ ถูกไหมครับซึ่งมวลโมเลกุลของ เอส โอ สี่ นี้เราสามารถหาได้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเขียนต่อนะส่วนอีกฝั่งหนึ่ง โมลนะครับโมลเท่ากับมวลโมเลกุลของแบเรียมซัลเฟตมวลนะครับเขาบอกมาแล้วนี่ว่า สี่จุดหกหก กรัมจากโจทย์เลยนะโจทย์บอกมาแล้วว่า สี่จุดหกหก กรัมแล้วก็ทีนี้ครับ มวลโมเลกุลของ บี เอ เอส โอ สี่ ว้าวโจทย์บอกมาแล้วด้วยเท่ากับสองร้อย สามสิบสามนะครับเท่ากับสองร้อยสามสิบสาม ก็จากนั้นแทนค่าต่อครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนี้มวลโมเลกุลของ เอส โอ สี่ นี้ปกติเท่าไหร่ครับ เอส โอ สี่ เดี๋ยวเรามาหากันนะ มวลโมเลกุลของ เอส โอ สี่ นะ ปกติ เอส โอ สี่ สองลบถูกไหมมวลโมเลกุลอะ มวลโมเลกุลของ เอส โอ สี่ สองลบก็เท่ากับ S ก็คือสามสิบสองถูกไหม O ออกซิเจนอ่ะก็บวกกับออกซิเจนก็คือสิบหกแต่มันมีสี่อะตอมก็ คูณสี่นะครับดังนั้นถ้าบวกกันจริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับ อ่า ก็ฝั่งนี้สามสิบสอง สิบหกคูณสี่ก็เป็น หกสิบสี่ นะครับถ้าบวกกัน อ่าสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า แสดงว่ามวลโมเลกุลของมันเนี่ยเท่ากับเก้าสิบหกนะครับมวลโมเลกุลเท่ากับเก้าสิบหก ก็สามารถแทนค่าได้เลยว่าเป็นเก้าสิบหก อ่าพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็โยกย้ายซ้ายขวานะโยกย้ายซ้ายขวา ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ อ่ะก็เขียนก่อนนะ ครูจะย้ายมวลโมเลกุลทั้งก้อนเนี่ยครูย้ายทั้งก้อนตรงนี้นะครูย้ายทั้งก้อนเนี่ยฟึบ เฉพาะข้างล่างนะ ย้ายไปฝั่งหนึ่งก็คือคูณถูกไหม ก็จะได้เป็น มวลโมเลกุลของ A บวกกับเก้าสิบหกนะบวกกับเก้าสิบหกฝั่งนี้ก็จะเป็น สามจุดสองสอง เหมือนเดิมแล้วครูก็จะทำการยังไงครับย้ายสองร้อยสามสิบสามจากหารก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือคูณถูกไหม ก็คูณอยู่กับ สองร้อยสามสิบสามครับ อ่าโอเค จากนั้น ทำยังไงต่อครับก็ดูตัวนี้ครับ สี่จุดหกหก ปกติมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็ทำไมครับมันก็หารนะครับหาร สี่จุดหกหก อ่า ต่อมาครับอ่าพื้นที่ไม่พอละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ฟึบฟึบ อ่ะเราก็มาต่ออีกฝั่งนะฝั่งทางด้านขวาต่อนะครับฝั่งทางด้านขวาก่อต่อ ดังนั้นมวลโมเลกุลนะครับมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของ A เนี่ยมันเท่ากับอะไร เท่ากับ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ เท่ากับ สองร้อยสามสิบสาม คูณอยู่กับ สามจุดสองสอง นะครับ แล้วก็ หารด้วย สี่จุดหกหก แล้วก็เห็นไหมครับ เก้าสิบหก เมื่อกี้ ทั้งก้อนเนี่ย ทั้งก้อนนี้ก็คือวงเล็บใหญ่ อ่ะ วงเล็บใหญ่ใช่ไหม แล้วมาดูตรงนี้ครับ เมื่อกี้ เก้าสิบหก มันบวกกับมวลโมเลกุลของ A อยู่ใช่ไหม ถ้าครูย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือลบถูกไหมครับ แสดงว่าลบด้วย เก้าสิบหก ครับ ดังนั้นมวลโมเลกุลของ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า ช่วยครูคิดหน่อยนะครับ มวลโมเลกุลของ A นี้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือเราเอา สองร้อยสามสิบสาม คูณกับ สามจุดสองสอง จากนั้นหารด้วย สี่จุดหกหก นะครับ แล้วก็ลบด้วย เก้าสิบหก คำตอบที่ออกมานะครับ ก็คือ หกสิบห้า ครับ ดังนั้นพอเราได้คำตอบแล้วว่าเท่ากับ หกสิบห้า เนี่ย เราก็ไปดูในโจทย์นะนะครับ ใน choice เนี่ย เพราะว่าในข้อสอบเนี่ยเขาก็จะบอกมาด้วยนะ ในข้อสอบเขาก็จะบอกมาด้วยว่า ธาตุในในหน้าแรกเลยนะครับ เขาจะบอกว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่ากับเท่าไหร่บ้าง มีมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่บ้าง ซึ่งมวลอะตอมของธาตุที่เท่ากับ หกสิบห้า เลยนะครับ คำตอบคือเป็นของ แซด เอ็น นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เราตอบได้เลยครับว่าตอบ <coughs> เราตอบได้เลยนะครับว่าตอบ คอควายครับ ตอบคอควายนะ ตอบคอควายนะครับ โอเค หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้นะครับ ตอบคอควาย นะครับ ตอบคอควาย นะ มองเห็นไหมว่าตอบคอควาย ชึบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอบคอควายนะครับ โอเค หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ หวังว่าทุกคนจะทำได้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย